Good morning ครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ Airport นะครับ วันนี้กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้อง แล้วก็ไม่ได้เอากล้องที่สำหรับถ่าย vlog มา แต่วันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวชั้น Business Class ของการบินไทยนะครับ ไปยังสิงคโปร์กันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนเลยแล้วกันครับ
เช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเข้า Fast Track เลยนะครับทุกคน Fast Track ของการบินไทยก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินเลยแบบสะดวกสบายมากๆนะครับ
หลังจากผ่านตมเราก็จะได้มาเจอกับ จุดที่ลงไปเลาส์นะครับ ก็จะเป็น Royal Orchid Lounge แล้วก็ Royal First Lounge นะครับ ในวันนี้เราเดินทางในชั้นธุรกิจนะครับ แล้วก็ได้เป็น Royal Orchid Lounge นะครับ ไม่ได้ Royal First นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้คือแบบใกล้ Duty Free มากนะครับ ทุกคนก็คือแบบ ทะลุกันได้ง่ายมากใกล้มาก ๆ เลยนะครับ สะดวกมาก เรามาดูกันนะครับว่าตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะครับ ประเทศไทย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในเราวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 20 มกราคม 2566 2566 นะฮะ เดี๋ยวเราไปตามไปดูทุยเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วทำการหลายรีวิวไปหลายรอบมาก ๆแล้วนะครับ แต่คืออยากแยกเป็นรีวิวแบบฉบับเต็มให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับ เข้าเล้ามานะครับ วันนี้ก็เป็นไฟเช้า คนในเล้าก็จะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ พื้นที่เนี่ยแบบเยอะมากๆ แล้วก็กว้างที่สุดแล้วนะครับสำหรับเล้าการบินไทยนะครับ ในโซนอาหารวันนี้ก็จะมีเป็นแบบ Mango Cake นะครับ แล้วก็ Blueberry Cheese Tart นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ชีสผักโขม พายกะเพราทูน่านะครับ แล้วก็พายไก่พริกไทยดำ แล้วก็อันนี้จะเป็นเพนเน่ซอสมะเขือเทศโอ้น่าทานมากนะครับ อาหารตอนเช้าถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยไส้กรอกอันนี้เราอาจจะเป็นคนแรกเลยหรือเปล่า เพราะว่ามันยังไม่มีการ หยิบจับเลย ใหม่อยู่เลย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปนี้แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะ ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ปกติเนี่ยเราลงมาจาก Fast Track ตรงนั้นแล้วใช่ไหมครับ เราลงมาเราฝั่งนั้นแล้วก็คือนั่งตรงนั้นเลย แต่บางคนไม่รู้ว่ามันมีอีกฝั่งหนึ่งมันสามารถทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ นี่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าอาหารจะเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติม แต่ฝั่งเนี้ยมินรู้สึกว่า จะใหญ่กว่า ฝั่งนี้ก็จะใหญ่กว่านะครับ ก็คือจะมีแบบเมนู breakfast ที่เราสามารถสั่งกับ พี่พนักงานได้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกไข่เจียว ไข่คน ไข่ข้น พวก โจ๊กไก่รวมต่างๆนี่นะครับ ก็จะมีเมนูมาให้เราดูอยู่นี่ แล้วก็ในส่วนของอาหารก็จะมีหลากหลายมากกว่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น fry ไข่ดาวนะครับ แล้วก็ไส้กรอกไก่ แล้วก็อันนี้จะเป็นแฮม อันนี้เพนเน่ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ ซุปผักโขม แล้วก็จะเป็นแพนเค้กนะครับ แล้วก็เป็น พวกซาลาเปาติ่มซำ อันนี้ในส่วนของเบเกอรี่นะครับ ก็จะเป็นพายไก่พริกไทยดำ แล้วก็พายกะเพราทูน่า แล้วก็ผักโขมนะครับ คือยังใหม่อยู่เลยฝั่งนู้นอ่ะ ยังไม่มีคนทาน แต่ว่าฝั่งนี้มีคนทานแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวซองเนยสดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีแบบแซนด์วิช เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากฝั่งนู้น แล้วก็มีบลูเบอรี่ชีสทาร์ต อันนี้ แฮมชีสครัวซองเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เป็นผลไม้สลัดต่างๆนะครับ ก็คือในชั้นธุรกิจฝั่งนี้เราชั้นธุรกิจฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีของทานเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ ใหญ่กว่ามีเคาน์เตอร์ด้วยเห็นไหมเราสามารถสั่งอาหารกับเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ว่าอยากได้เป็นไข่ข้นไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือสั่งได้ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันก่อนดีกว่าครับ ในส่วนของกาแฟก็จะมีเครื่องทำกาแฟนะครับ น้ำร้อนแล้วก็ผงกาแฟต่างๆ แล้วก็เป็นผงชานะครับ มีให้พร้อมเลยนะครับ มีมะนาวให้ด้วยนะครับ แล้วก็นมสด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟนะครับ เผื่อใครอยากทานนะครับ ในตอนเช้าๆ วันนี้เราไปไหนกันคะเจ๊หน่อย
ไป สิงคโปร์ค่ะ
เจอกันที่สิงคโปร์นะครับทุกคน นี่ก็ boarding gate แล้ว โอ้ย เสียวค่ะ <laughs> เช้าแล้วนะครับทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไฟเช้ามากนะครับ วันนี้ก็จะเป็น A350-900 นะครับผม ไม่เหนื่อยหรอกนั่ง business class first อะ สวัสดีครับ
รับท่านสู่บริการเอื้องหลวง Welcome to Royal Orchid Service. เพื่อความปลอดภัยของท่าน โปรดให้ความสนใจชมการสาธิต และปฏิบัติตามเครื่องหมาย สัญลักษณ์ และคำแนะนำต่อไปนี้ค่ะ For your own safety, please study the following demonstrations, procedures, and signs. โปรดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้า Please stow all your belongings in the overhead compartment or under the seat in front of you. ห้ามวางบนตัก ห้ามวางกีดขวางทางเดินและทางออกฉุกเฉิน
อาหารวันนี้ก็จะเลือกเป็นข้าวมันไก่นะครับ ก็จะเป็น main course นะครับ แล้วก็ dessert ก็จะเป็น ตัวผลไม้นะครับ แล้วก็เป็น น้ำผึ้ง อันนี้ก็จะเป็นแยมสำหรับครัวซองนะครับ แล้วก็จะเป็น นี่เป็นโยเกิร์ตนะครับผม ก็จะเป็นอาหารตอนเช้านะครับ ก็จะมีออมเล็ตกับอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ว่าคืออะไร แต่ก็เลือกเป็นข้าวมันไก่นะครับสำหรับ flight สิงคโปร์ flight นี้ ทานข้าวกันดีกว่าครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ชัวร์ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ก็จะเป็นแบบเนื้อแน่นๆหน่อยถ้าเป็นข้าวมันไก่ไทยก็จะแบบเนื้อบางๆนะครับ นี่เราก็กดปรับเอนนะครับ มันก็สามารถนอนได้ถึง 180 องศาเลยนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่อยากพักผ่อนนะครับ สบายมาก เป็นหมอน ปรับ ใกล้จะ land แล้วนะครับ ปรับนอนไปเลย สรุปก็คือ benefit ของ บน cabin สำหรับ flight time ระยะสั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับ ถ้าเป็น route แบบเกาหลี ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมี travel gift มีแชมเปญที่ ราคาสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย กับนี่เป็น route สั้นๆ เขาก็จะไม่ได้มีแบบ แชมเปญที่ราคาสูง ไม่มี slipper ไม่มี travel gift ให้นะครับ แต่ว่า flight time 5 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ก็จะค่อนข้างดีกว่า อาหารก็จะดีกว่า การบริการก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังให้การบริการแบบคงความเป็นไทยนะครับ ใครอยากลองก็ลองดูนะครับสำหรับตั๋ว ไป สิงคโปร์มินจองเรือก็ได้อยู่ที่ 18,000 บาทนะครับ แล้วก็ ขากลับเนี่ยแลกไมล์บินฟรีไป <laughs> เราใช้ไมล์บ้างนะครับ เดี๋ยวไมล์มันหมดอายุ ขอเดินไปพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ปลายทาง บ๊ายบายครับ
Thank you for fly Thai.
ตอนนี้ก็กำลังลดระดับแล้ว
คุณลองมองไปบน
ท้องฟ้าสวยมากนะครับ
ฟ้า อยากจะพาคุณบินไป
ถึงแล้ว
ข้ามทะเลและท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ อยากพาคุณไปด้วยกัน ทุกการเดินทางมีความหมาย รอยยิ้มของคุณนั้นสำคัญ ปลายทางแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนปลายทางของฉันนั้นคือคุณ รักคุณเท่าไร รักคุณเท่าไร รักคุณหมดหัวใจ รักคุณเท่าฟ้า ทุก ราวดีๆมากมาย ที่ผ่านมา จะแทนคำว่ารักรักคุณ แล้วจะพาคุณไป แล้วจะพาคุณไป แม้จะไกลเพียงไร ไกลจนสุดฟ้า แม้ว่ามันจะยากเท่าไรแค่เพียงคุณนั้นบอกมา บอกมาแล้วฉันจะพาไป ทุกการเดินทางมีความหมาย รอยยิ้มของคุณนั้นสำคัญ ปลายทางแต่ละคน
เราถึงสนามบินสิงคโปร์ชางงีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนฮัลโหลเดี๋ยวเราจะพาไปเข้า Immigration กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันครับ เราก็ถึงสนามบินชางงีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกที่สำคัญที่อยากจะบอกก็คือตอนนี้เขามีช่อง automatic สำหรับ Virgin ที่เป็นอยู่ในอาเซียนแล้วนะครับ ทุกคนสามารถเข้าช่องปกติโดยที่เป็นช่องอัตโนมัติได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้าช่องอัตปกติให้รอคิวให้นานก็คือเหมือนคนสิงคโปร์เลย แต่ว่ามันจะมีช่อง automatic อยู่จะเป็นเลนสีขาวนะครับ ให้ดูให้ดีๆ แล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานเลย ก็คือสามารถเดินเข้าได้เลย อันนี้คือดีสำคัญมากๆนะครับ อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มาลองดูนะครับ เพราะว่ามันไวมากๆ ที่แรกที่เมื่อเราถึงสนามบินชางงี International Airport แล้วนะครับ เราจะต้องมาน้ำตกนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ และก็เป็น location ที่เขาฮิตกันมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็หลังจากรับกระเป๋านะครับ แล้วก็ขึ้นมาชั้น 2 นะครับ อีกชั้นหนึ่งแล้วก็มาเจอกับน้ำตกเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ที่จะมาแวะถ่ายรูปกับน้ำพุนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบ อุ๊ยมีรถไฟด้วยสวยมากนี่นะฮะอย่าลืมมาแวะถ่ายรูปกันนะครับต้องขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าเมืองกันดีกว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ